สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปุ้มปุ้ยผู้โต ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แก่เพราะเกิดนาน แถมยังด้อยค่า ทางปัญญาและสมอง แทนที่จะอยู่เฉยๆทำตัวเป็นกลาง แต่ดันทุรังไปถือหางคนผิด แถมพูดจาสิ้นคิด จิตวิปริตอกุศล แม่น้องก็คงจะสุดทน เอาเป็นว่า เราไปรับชมรับฟังคลิปกันต่อเลยนะคะ
แล้วเราที่เป็นพ่อ เรารู้ ลูกไปฟังคำใครมา ลูกไปอะไรมา เรารู้
ไม่ต้องฟังคำใครหรอกตา ชมพู่ตาย ความเจ็บมันมีในใจตาชาญ ความเจ็บมันมีในใจ ไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นอ่ะ แม้แต่พ่อออกมาพูดอยู่ตอนนี้ ลูกก็ยังไม่ฟัง เพราะอะไร เพราะเนี่ยแม่ของชมพู่ เราก็ต้องการปกป้องลูกของเรา ไม่ได้ฟังที่ตาชาญพูดเลย บอกตรงๆ สิ่งที่ตาชาญพูดไม่ได้เข้าหูสาวิตรีเลย เพราะลูกฉันตาย ตายอย่างอนาถ ตายอย่างน่าเวทนา แม้ว่าพ่อจะพูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่าสาวิตรีก็ไม่ฟัง รั้น นะ จะเอาตัวคนร้ายเข้าคุกให้ได้ พิสูจน์สิว่าเขาบริสุทธิ์ จะมาพูดทำไม ก็พิสูจน์กันไป กฎหมายไม่ได้ปิดกั้นนะ ว่าไม่ให้จำเลยต่อสู้ทุกเหตุการณ์ทุกอย่าง ปิดกั้นห้ามต่อสู้ ห้ามสู้ห้ามอะไรนั่นน่ะ ตามกฎหมายน่ะ กฎหมายไม่ได้ปิดกั้นค่ะ หาหลักฐานมา สู้กันในศาลนะตา รู้จักคำว่าสู้กันในศาลไหม สู้กันด้วยกฎหมาย สู้กันด้วยหลักฐานนะตารู้จักไหม ไม่ต้องใช้กำลัง ใช้สมอง ใช้หลักฐานนะ สู้กันอย่างนี้ตาชาญนะ ไม่ใช่ตีกัน ไม่ใช่เอาความรวยมาวัดกัน นะ ว่าจะไม่โกรธแล้วนะ ว่าจะไม่โกรธแล้วนะ
มันจะเอาชนะหรือไม่ชนะ
สิ่งที่ทำอยู่ไม่ได้ต้องการเอาชนะบอกเลย นะ ฉันทวงความเป็นคนคืนให้ลูกฉันแม้ว่านางจะตายไปแล้วนะตาชาญ ตาชาญเป็นพ่อของชาวของเรานะเป็นพ่อของสาวิตรีไม่มีจิตสำนึกไม่เป็นไร นี่แม่มันนี่แม่มันค่ะ จะทวงความเป็นธรรมให้ลูก ตาชาญไม่พร้อมที่จะเห็นความเป็นธรรมกับลูกคนนี้ไม่พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับลูกคนนี้ไม่เป็นไร ตาไปอยู่ฝั่งเขาให้เต็มตัวอยู่ใครอยู่มันอยู่เป็นไหมอยู่ใครอยู่มัน นะไม่เคยจะไปแขวะไปแซะตาชาญเลย ทำคลิปประจานทั่วโลกก็ทำสาวิตรีทำอะไรไหมคะด้วยความที่ว่าเขาเป็นพ่อ ไม่เคยจะแตะอะไรเลยยายอย่าไปดูนะยายช่างมันเถอะปล่อยเขาเถอะดีแล้วตาจะได้มีตังค์ใช้ช่างหัวมันเถอะ นะ ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ต้องการจะเอาชนะ ความเป็นความตายนะตาชาญผู้ใหญ่ที่ฆ่าเด็กโดยไม่มีทางสู้ ตาชาญเอาสมองไปไว้ไหน ไม่มีจิตสำนึกไม่มีคุณธรรมไม่มีความรักหลานไม่เป็นไรอยู่นิ่งๆได้อยู่นิ่งๆได้ลูกยังเคารพเสมอแต่ถ้าออกมาพูดถึงขนาดนี้นะ คงอยู่ไม่ไหวนะคะแม่ชมพู่ ลูกของตาชาญก็จริงแต่ลูกคนนี้มีลูกแล้วค่ะ ลูกคนนี้ที่พร้อมจะปกป้องลูกของตัวเอง ไม่มีคอนเทนต์ทำแล้วหรือไง ตาชาญ ถ่ายไปสีน้ำท่วมกระท่อมมาถ่ายไปเลยฝนสาดฝนซัดอยู่ไม่ได้ถ่ายไปเลย จะมายุ่งอะไรกับฉันนี่ ไม่ได้อยากเอาชนะบอกเลยนะตาชาญนะตาชาญนะ อีดำคนนี้ไม่ได้อยากเอาชนะ นะ ติดดินด้วยไม่ได้ติดหรูบอกเลย ต่อให้เขามีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวก็ไม่มีวันอิจฉา คำว่าอิจฉาใช้ได้กับพวกที่ จิตแบบเดียวกัน จุดจุดจุดแล้วกันมันเป็นคำใต้ดินอะ
ฟัง FC ด้วยฝากถามด้วย ใครที่ว่าสงสารแม่น้องน่ะ ที่สูญเสียน่ะ ใครบ้างบอกให้ แม่น้องพูดอย่างนั้น
ไม่มีใครบอกสาวิตรีได้ค่ะ
แล้วใครบ้าง ที่เห็น ลุงป้า ทำการชุกช่อน ศพ ใครบ้างเห็น ตอบตามมาหน่อย
ไม่มีใครตอบตาชาญหรอก นะ หนึ่งนะ ถ้าตาชาญอยากรู้มากนะหนึ่ง ตาชาญต้องเป็นตำรวจให้ได้ ตาชาญต้องเป็นตำรวจให้ได้และเป็นตำรวจที่อยู่ในคดีชมพู่เป็นอัยการเป็นผู้พิพากษา นะ เจ้าหน้าที่ต่างๆถึงจะเห็นค่าตาชาญและแบ่งปันข้อมูลให้รู้ นะ แม้แต่ทนายโจทก์ร่วมของสาวิตรี ก็รู้ไม่หมดนะคะต้องขออนุญาตลุงอัดด้วยนะพี่อัดด้วยนะคะ อย่ามั่ว เรื่องคดี อย่าพูดมั่วๆ ใครเขาจะเอาไปบอกอยากรู้นั่นอยากรู้นี่อยากรู้ดีนะรู้ตัวเองหรือเปล่าส่องกระจกบ้างที่กระท่อมนั่นน่ะมีกระจกไหม อยู่ใครอยู่มันสิ ฟ้องหนูมาเลยนะวันนี้นะฟ้องลูกคนนี้มาเลย ฟ้องมาเลย
ตอบตามมาหน่อย ที่สร้างองค์ปู่นะครับที่สร้างองค์ปู่เนี่ยครับ นี่องค์ปู่นะครับนี่
ก็สร้างไปสิ
ขอให้ตาพูดบ้างสิ ให้ตาพูดบ้างหน่อยนะ
ได้พูดทุกวันเลย
ตาพูดในไลฟ์ด้วย แต่ก่อนบ้านเมืองเรามีอย่างนี้ไหม
ไม่มี
แทนที่พี่น้องจะ
เมืองเรามีการฆ่ากันตายแบบนี้ไหมไม่มีแต่ก่อนมีพญานาคไหมไม่มี นะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่เด็กคนหนึ่งถูกฆาตกรรม อย่างมีเงื่อนงำ นะ ใช้สมองคิดบ้าง พ่อ เมื่อก่อนไม่มีพญานาค แต่เมื่อก่อนก็ไม่มีการฆ่าใครตาย ตาชาญ ถ้าลูกคนนี้พูดผิดฟ้องเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่มีการเหตุการณ์ฆ่ากันตายตีกันในงานบุญยังแทบไม่มี กกอกเป็นหมู่บ้านที่ สุดสงบโคตรสงบบอกเลย นะ หน้าร้อน ชวนกันลงแขกหาปูหาปลาตามห้วยนะกั้นห้วยหาปลาค่ะสวิงใครสวิงมันคนละอันน่ะวิทน้ำ หาปลา5 คน 10 คนคือหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ ทำไมไม่ทำแบบนั้นคอนเทนต์แบบนั้นไม่มีเหรอตาชาญ ห้วยเล็กๆอ่ะไอ้ปั้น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 ขี้โคลนให้มันเป็นแถวกั้นห้วย เอาถังน้ำมา วิทน้ำออกวิทน้ำออกแล้วก็ช้อนหาปลาใครมันอ่ะ เฮฮากันปิ้งปลาจี่ปลากันตรงแบบริมห้วยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น นะถือสวิงใครสวิงมันลงช้อนกุ้งช้อนปลากันสนุกสนานเฮฮา ไม่มีปัญญาทำเหรอตาชาญคอนเทนต์แบบนั้นไม่มีปัญญาทำเหรอ
มารักกัน แทนที่ชาวบ้านจะมาเข้าใจกัน แล้วเมื่อไหร่บ้านกกอกมันจะเจริญ
ใครมันจะไปรักลงล่ะ
มันจะเจริญ ความอิจฉาริษยา เอาคงรู้
อิจฉาบ้าอะไร คือถ้าคนที่คุณรักมีการตายคือเกิดขึ้นน่ะ คุณจะให้ต้องเราต้องไปรักไหมล่ะต้องไปรักกับเขาด้วยไหมล่ะต้องไปหอมไปกอดไปรักด้วยไหมล่ะตาชาญฮะ ถ้าคนที่คุณปกป้องอยู่ตอนนี้ นะ เกิดมีการสูญเสียในกลุ่ม ของคนที่คุณปกป้องอยู่ตอนนี้กลุ่มที่ตาชาญปกป้องอยู่ตอนนี้เกิดมีการสูญเสียขึ้นมา เสียใจไหม ถามหน่อย มีเลือดมีเนื้อไหม บ้านใครถ้าเกิดการสูญเสียแบบนี้นะ ใครไม่โกรธก็หมาแล้วนะ ใครไม่แค้นก็หมานะ บอกไว้เลยไม่ว่าจะเด็กจะเฒ่าจะแก่นะ ใครที่มันไม่รู้จักเจ็บหมา บอกไว้เลย
เพราะอะไร เพราะเราทำดีไม่มีใครเห็น คนที่เห็นความดีของเรามันหายากนะครับมันหายาก
ก็ทำไปสิถ้ามั่นใจว่ามันดี
กว่าจะสร้างองค์ปู่นี้ได้มานะ ไม่ได้ง่ายนะครับแรงศรัทธาจาก FC จากลูกหลาน ทั่วประเทศทั่วโลก
ใครที่บอกว่าพ่อแม่ต้องเทิดไว้เหนือสิ่งอื่นใด แยกผิดแยกถูกด้วยนะคะ แยกผิดแยกถูกด้วย นะ พ่อแม่บางท่านนะคะ อันนี้คือไม่อยากจะวิจารณ์ให้เสียหายหรอกนะไม่อยากจะวิจารณ์บุปการีให้เสียหาย พ่อแม่บางท่านด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาพูดแบบบ้านๆพูดแบบดิบๆด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา เขาก็จะพูดออกมาแบบนี้แหละ พูดออกมาด้วยความโง่ความไม่รู้ แม่สาวิตรีนะไปศาลกับผัวได้2 คน นัดเจอกันกับพี่อันนี่ศาลนู่นค่ะไม่ต้องมาขึ้นรถคันเดียวกันไปพาไปเดินเดินแบบมาตามพี่มาห้องนั้นห้องนี้บัลลังก์นั้นบัลลังก์นี้ไม่ต้องค่ะ นะ แต่ลุงอัดแกก็ดีนะคะพี่อัดแกก็ดี มาเจอกันตรงนี้นะเดี๋ยวพี่พาไปห้องบัลลังก์ แล้วพ่อกับแม่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะตากับยายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในขณะที่วันไหนก็ตามที่แม่ไปศาลถ้าวันนั้นตากับยายหรือว่าน้องๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคือแม่ไปเองได้ค่ะไม่ไปกับพ่อได้ไปกับอนามัยได้ค่ะ ทำไมต้องมีไปเป็นขโยงอ่ะฉันไม่ได้อิจฉาเลย นะเพื่อนๆก็อยากไปด้วยค่ะแต่ว่าทุกคนก็มีงาน แม่เองที่แบบว่าเกรงใจเขาอะนะ แล้วเพื่อนๆที่จริงใจนะคะ เพื่อนบ้านที่จริงใจ เขาไม่ได้อยากไปทำคอนเทนต์หรือว่าไปหาประโยชน์อะไรจากสาวิตรีไปเพื่อให้กำลังใจกัน ออกจากศาลมากินข้าวส้มตำไก่ย่างอะไรกันนิดหน่อยกลับบ้าน นี่คือเพื่อนบ้านหนูตาชาญ นี่คือเพื่อนหนู นี่คือเพื่อนบ้าน นี่คือป้าป้าลุงลุงที่นับถือ ไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆเลย ถึงแม้วันไหนที่แบบว่า เราไม่มีเตรียมกับข้าวอะไรไป เขาซื้อกันกินเองค่ะส้มตำกินกันแบบบ้านๆกินกันแบบที่เคยกิน ไม่ได้พาไปกินภัตตาคารร้านอาหารหรูหรา ที่ไปด้วย เพราะมีจิตเมตตา มีจิตสงสาร เพื่อนบ้านคือเพื่อนบ้าน